สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของกุนซืออัจฉริยะที่ถูกลืมเลือนไปจากหน้าประวัติศาสตร์สามก๊ก ชื่อของเขาคือกาเซี่ยง กาเซี่ยงเป็นใคร หลายคนอาจจะงงใช่ไหมครับ แต่เชื่อเถอะว่าเขาคือมันสมองเบื้องหลังความสำเร็จของโจโฉเลยล่ะ ย้อนกลับไปตอนที่โจโฉยังไม่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ กาเซี่ยงนี่แหละที่วางแผนกลยุทธ์ให้โจโฉรอดพ้นจากวิกฤตหลายต่อหลายครั้ง ท่านอย่าประมาทเลินเล่อนะท่านโจโฉ ศัตรูรายล้อมรอบด้าน กาเซี่ยงเคยเตือนโจโฉ แต่ทำไมชื่อเสียงของกาเซี่ยงถึงไม่โด่งดังเท่าจูกัดเหลียงหรือสุมาอี้ นั่นก็เพราะกาเซี่ยงมักจะทำงานอยู่เบื้องหลัง คอยให้คำปรึกษาเงียบๆ และไม่เคยเรียกร้องความดีความชอบใด ๆ บางทีอาจจะเป็นเพราะกาเซี่ยงเลือกที่จะอยู่เงียบๆมากกว่าก็ได้ ใครจะรู้ล่ะ ถึงแม้ชื่อเสียงของเขาจะไม่เปรี้ยงปร้าง แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า กาเซี่ยงคือกุนซือที่ฉลาดและมีคุณูปการต่อโจโฉอย่างมาก นี่แหละครับ กาเซี่ยง กุนซืออมตะที่ถูกลืม แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่ากาเซี่ยงเก่งกาจขนาดไหน ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย